คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กันในหน้าเกมมาแปะนะ ไม่เล่นแปะก็เล่นถ้ำนี่แหละ ถ้ำแปะแมวกิเลนนะวนอยู่อย่างนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าผมมาในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะในรอบสายของวันนะครับ บอกเลยมาก่อนคนแรกว่าเพราะว่าทุยพูดอะไรเนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนแจ้งเองนะ ก็9โมงถึง10โมง PG ก็นี่เลย4เกมนะ แต่เกมนี้ของผมนี่มันโคตรเกลือ ก็มีแปะที่ซื้อได้นอกนั้นก็เป็นจองหนึ่ง จิ๋ว นะ แล้วก็ PP ก็4เกมนี้นะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะคร่าวๆ โอ้โหดูเจ๊สวย <laughs> ตอนเช้า นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะกลุ่มมันไม่ได้ 100% นะครับ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะ ดูดิ ใน5บาทนะ เน้นการพูดคุยนะครับ เน้นการอะไรอ่ะ ตามเพื่อนๆนะลอกการบ้านเขานะครับ
Okay.
คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ คนนี้ก็โบ๊ะบ้าอยู่นะ สำหรับรอบนี้แปะ ไม่รู้วันนี้แปะจะนอนหรือเปล่า เพราะว่ามาแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุย มาครับทุน 1,000 1,000 กับอีก40 บาท จะมาซื้อเบ็ด8นะรอบนี้
Okay.
เดี๋ยวหาหน้าที่ชอบก่อน ยังไงเอ่ย ยัง อ่ะ นี่แหละ มา เปิดแรกของเรา
Wow.
สวย ยังไง ดี ได้อยู่ อุ๊ย อุ๊ย โอเค อ่ะ บนบ้าง ได้อยู่นะ สวย ยังไง อีกหนึ่งที โอเคแจม ของล่างอีกทีนึงอะ ยังไง โอ้ย เชี่ย ว้ามา ทำไมถึงโลภอย่างนี้ มาดิ ลงเหอะ นางแก้ตัว โอ้โห อ่ะ ซื้ออีกหนึ่งทีแล้วกัน นะ เบาๆอ่ะ ทีนึง โอเค อ่ะ บน โอ้ ไอเวน บางทีตังเราก็ไปเร็วเหมือนกันนะ เล่นแปะเนี่ย ฮะ โอ้ หัวแปะ มาดิ มาหน่อย ไอ้เหี้ย ว้าวรัวๆยังไง สวย ประทัด ขอเค 115เอาดิ
ว้าว
มา scatter จะลงก็ลง อย่าลีลา <laughs> ไอ้เวรเอ้ย ไอ้หน้าหมา ยังไง กบ เขียด ซองแดง โอ้โห อะไรวะน้า10ได้ เอต่อไหมช่องแรก อุ้ย 10A ชิง วะ อะไรวะ แต่แม่งไม่บันเทิงเลยเนี่ย ไม่เล้าใจเลย ชิง เค เจมา เจ เอ อ๋อ เวรกรรม ไม่อยากจะซื้อ เบสซี่นะ ลองปั่นหาดูเผื่อมันเข้านะ อุ้ยได้อยู่ ชิงได้ เคไหม ได้แต่ชิง 10K โอ้ ยังไง อุ้ยแปะ มา อุ้ยได้คิวนะ ยังไงต่อ โอ้ยไม้แรกนะไม่น่าโลภเลย แต่ก็อย่างว่านะคนเรามันไม่แน่นอนนะครับ บางทีมันก็หมุนไปถึงตันได้อะ <laughs> บางที8มันก็ไม่ผ่านแล้วอะ มันแล้วแต่อารมณ์แปะหรือเปล่า หรือใครมีเทคนิคหมุนดีๆนะครับมาบอกกันได้นะ เผื่อไปลอง เวรกรรม ยังไง โอ้ มาเปิดเหมือนเดิมอย่าปิดเลย นะ10 ทีดิ ได้10 เอไหม โอ้โห ชิงนะ A10 เจได้ เคมา โอ้ย scatter ขอเหอะนะ จิ๊บ โอ้โห ไอ้แป๊ะไม่อ่อนข้อให้เลยว่ะ เอช่องแรก สวย J3 K3 หน่อย มา ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หน่อย K ได้อยู่ มาดิ J ซองแดง โอ้ยซองแดง ซองแดงเธออีสัตว์ ไอ้เหี้ย แปะมึงก็ พอได้ทีก็ซ้ำใหญ่เลยนะ ไม่มีแบบวูมาดิมา10มา มา ชิง เค มันก็ไม่น่ารอดนะ scatter ก็ไม่ยอมเข้าเลย ยังไง จะหมดก็หมด อุ้ยจริงเหรอ <laughs> พอบอกอย่างนี้มึงว่าวรัวๆเลย โอเคจบนะ บางทีนี่ตังค์1,000ของเรานี่ก็หมดไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห 8-9 นาทีเองอะหมดแล้ว ก็นะครับมันเป็นธรรมดานะมันมีได้มันก็มีเสียนะครับ โดยเฉพาะกับแปะนะ หมุนไม่ผ่านมันก็ดับศูนย์ไปเลยนะ แต่ก็ยังดีกว่าอีเมลตอนนั้นนะครับนะมันก่อนเอง หรือเมื่อวานวะเมื่อวานดิ นะ เข้าฟิล์มได้สักบาทอีกเหี้ย ก็เวนตะไลมาก ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แค่เซ็งๆนิดหน่อยอ่ะมันไวไปอ่ะนะมันไม่ได้ ยื้อยุดฉุดกระชากเลย อ่ะไม่เป็นไรแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวออกไปธุระข้างนอกเดี๋ยวกลับมา ถ้ามาถึงเดี๋ยวลงให้ดูแล้วกันนะ ก็ฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับก่อนจาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ